อันนี้ออกซ้ายครับ
ซ้ายเฉยซ้ายธรรมชาติไหมเนี่ย
อันนี้เขาเขาเรียกเขาเรียกซ้ายตลาดแตก
เดี๋ยวให้ดูทรงไกลๆนะครับว่าเป็นยังไง เอาอีกแล้วถ้าเป็นรถขี่เล่นอย่างเงี้ยมีคนใส่แบบนี้ไหม
พวกซาดิสนะครับ
เออมันดู hardcore นะ
ทรมาน
เกียดเคสวัสดีครับนี่อยู่กับเซออฟอีกแล้วเซออฟรถคันนี้ทำไมมันโหดยังอะน้อง
รถสนามครับคันนี้รถแข่ง
แข่งในสนาม
ครับผม
เท่านั้นไปงาน เอ็น จี โอ ไหม
น่ายังไม่ได้ไปครับรอสนามสุราษฎร์
แต่เมื่อกี้ไม่ถูกหวยหรอก <laughs> ถ้าถูกหวยจะไม่พูดคำนี้เมื่อกี้ <laughs> ถูกไหมเมื่อกี้
เกือบครับ
เลขที่ออกตืด
เก้าแปด
เก้าแปดซื้อ
อ่าสองตัวผมไม่ได้ซื้อ
อ๋อสามตัวละ
สามตัวสามตัวบอกไม่ได้ครับมันเป็นหวยใต้ดิน
อ๋อครับผมการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ <laughs> เล่นบ้างเป็นบางโอกาส <laughs> เพราะยุคนี้มัน <laughs> หากระตังยากโอเคนี่เป็นรถของสำนักของช่างแฟตอีกแล้วคันที่แล้ว
รถ ของแกเองอะครับ
ของแกเลยนะ
ครับผม
ก็สำนักก็คงได้มั้ง
ของเจ๊ อันนี้เจ๊เจ๊เป็นนายทุนอยู่ครับ
อืมพี่ดูที่เบาะเลยแล้วกัน
อันนี้ก็เป็นเหมือนกันครับบอกกระดานแต่ว่าตัวนี้ตัวนี้มันเป็นแผ่นแผ่นมิเนียมอย่างเดียว แล้วก็สล็อต
อืม ก็มีมีทั้งแบบอยากได้ความดิบแบบนี้ก็มี
ครับแล้วก็แบบปะแผ่นแผ่นแข็งก็มีครับแบบนิ่มกว่านี้
นี่มันมี นี่มันมีจริงไหมออฟที่แบบไม่ใส่ไม่ใส่ผ้าเบาะผ้าหุ้มเลยอะ
มีครับเป็นพวกพวก open นะครับพวก open พวกนั้นคือไม่มีมันจะไม่มีถังน้ำมันแบบนี้แล้ว
ถ้าเป็นรถขี่เล่นอย่างเงี้ยมีคนใส่แบบนี้ไหม
พวกซาดิสนะครับ
เออมันดู hardcore นะ
ทรมาน
ลบเหลี่ยมใช่ไหม <laughs> มีบาดกันบ้างเวลาเบรก <laughs> เฮ้ยมันมีจริงเหรอ hardcore มากเลยอ่ะอันนี้คือทรงนี้เลย
ครับผม
เดี๋ยวให้ดูทรงไกลๆนะครับว่าเป็นยังไง เอาอีกแล้วคือบอกตรงๆว่ามันเตี้ยมากครับดูแค่ตรงตรงนั้นเห็นไหมครับถ้าเอาลงอีกนิดเดียวมันก็จะเหลือเท่าคันนั้นไหมออฟถ้าพูดถึงเท่ากันไหม
คันนี้เตี้ยกว่าครับ
เตี้ยกว่าอีก
ครับผม
เดี๋ยวให้ให้เซออฟนั่งให้ดูนะครับสดจริงออฟคันนี้ สวยแต่เฮ้ยทำไมมันดูคุ้นๆน่ะ มันคือรถที่เคยลงแล้วไหม
ใช่ครับ
กี่ปีที่แล้ววะเนี่ย
พีเอสเปิดช่องใหม่ๆเลยครับตอนนั้น
โอ้ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งไข่เลย
ใช่ครับ
ตอนนี้ไข่ตั้ง
เพราะคลิปนั้นนะครับเจ้าของรถก็เลยไม่ออกเลยทีนี้
อ๋ออ๋อร้อน มีคนแซวเยอะ ช่างไม่ได้เสพแต่ช่างเดฟธรรมชาตินะ <laughs> จริงๆยืนยันยืนยันนอนยันก็ได้ครับเอามาดูรายละเอียดรถกันเลยเอาเอาฝั่งนี้เลยเอา
ก็แผงคอครับ
ครับ
แผงคอตัวนี้ก็เหมือนเหมือนกับคันที่แล้วว่าเป็นแผงคอเซอร์ปิโก้
อ่าฮะ
แล้วก็สล็อตล้างเบามันจะเป็น V ตัวนี้มันจะมีอีกตัวนึงครับอีกตัวนึงจะลง V ไปมากกว่านี้ครับก็ปาดตรงนี้ออกอีกนิดนึงแล้วก็มีแฮนด์ครับแฮนด์ตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนเลยองศานี้หายากมากองศาประมาณ
โอเค ครับ มันมันต่างยังไงเอ่ย
ประมาณสี่ห้ามันช่วยในการขี่ครับตัวขี่จะขี่ง่าย
หมอบหมอบมากขึ้นอย่างนี้เหรออ๋อ
ครับผมถ้าหมอบเยอะเกินไปมันก็ไม่ดีครับอีกตัวหนึ่งมันจะอยู่ประมาณนี้ครับองศานี้เป็นองศาที่หายากมากครับในตลาด
ครับ อืม
พูดถึงแฮนด์ตัวนี้นะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นพวก อาร์ เอส พวก เอส อาร์ เอ็กซ์ พวกนู้นมันก็แพงไปอีก
พอหาได้นี่ครับ
มันหาได้อยู่ครับแต่ว่าแพง
ก็ประมาณนี้ก็จะลงมา
ประมาณสี่ห้าครับ
สี่สิบห้าเนาะ
สี่ห้าองศา
โอเค นี่มีอะไรครับประกับ
ประกับตัวนี้
โอ้เดี๋ยวไล่น็อตไทเทหมดเลย
ตัวนี้ผมผมไม่แน่ใจนะของอะไรเดโทน่าไหมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
อืม ครับ
แต่ก็มันเป็นตัวทดอะครับ
อืมเขาบอก
ตัวนี้เก้าสิบ
เดี๋ยวถามว่าเอ้ยพี่ทำไมช่างไม่มาออกเองอีกทำไมให้เสเสออกเสก็คือทีมงานตัวหลักเลยของของช่างอาจารย์แฟตจูเนียร์ซึ่งอาจารย์แฟตจูเนียร์ก็บอกกันแล้วตั้งแต่เกริ่นต้นคลิปแล้วครับว่าอาจารย์แฟต
กลัว
<laughs> อาจารย์แฟตกลัว
กลัวกล้องครับ กลัวคนคอมเมนต์
มากมากกว่ากลัวกล้องคือกลัวคนคอมเมนต์
ใช่ครับ
<laughs> ไม่เห็นแปลกเราเดฟธรรมชาติ
แกเดแกก็เดฟเกิน
<laughs> ตาเตือนนี่ไปหมดเลย <laughs> แต่แต่ออฟก็โดนนะเมื่อก่อนน่ะ
โอ้ยผมผมผมไม่ได้เสพผมผมไม่ได้โดนคอมเมนต์ว่าเสพผมโดนคอมเมนต์ว่าขายเลยอะตอนนั้นใช่ครับ
เรื่องเรื่องว่าทั้ง เออ <laughs> ขายเลย
เป็น เอ ทรง เอ มั่งเลยมั่ง
เออมันก็เป็นแค่ทรงอะนะเนี่ย
ใช่ครับมันมันมันไม่ได้การันตีตัวเราเอง
อืม ใช่ส่วนมากส่วนมากเด็กใต้เราวิธีการแต่งตัวก็จะอารมณ์ประมาณเนี้ย
ใช่ครับอ่ะประมาณนี้ครับ
เออ
มันมันไม่ได้การันตีตัวเราเอง
เบิร์ดเบิร์ดชิวๆคงคงไม่มาที่ฉีดผมให้หัวตั้งแล้วก็แต่งหน้าเขียนคิ้ว
มัน มันไม่ใช่ครับ
<laughs> ไม่ใช่เนาะ
กางเกงตัวละสามเก้าก็ใส่ได้แล้วครับเด็กบ้านเรา
เออ ขาเดฟแล้วก็ใส่กางเกงเออกางเกงตัวละแสนรองเท้าคู่ละหกแสนอะไรเงี้ยมีครับตอนนี้แสนสาหัส
ใช่ครับ ฝั่งนู้นก็ไปเดินสยามฝั่งนี้ไปเดินตลาดเปิดท้าย
ใช่ชิลกว่า
ครับ
จ้ะว่าไปเดี๋ยวพาดพิงอีกคนในเมืองอีก
มีมีตัวนี้เป็นแบมโบ้ครับ
<laughs> ครับ
ไอตัวนี้เป็นตัวแรกๆเลยตัวที่ว่าตอนนั้นของของก๊อปเริ่มออกเลยครับตัวนี้
อืมอืม
ตัวนี้สองพันกว่าบาทมั้งตอนนั้นแกซื้อ
ครับ
เป็นตัวแท้ไอเกือบแท้ครับซีลแท้ใส่ซีลอะไรของแท้ได้หมดเลย
อ่าฮะ
สีจะแตกต่างกันตัวนี้มันเป็นนิกเกิล
นิกเกิล
ครับจะจะสีมันยังเงาดูดูดูด้วยสายตาจะรู้เลย
ครับผม ใช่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 แล้ว
ก็มีก้าน ซี อาร์ จี มีตัวนี้ก็เป็นโครงโครงมิเนียมโครงยึดหน้ากากมันต้องเบาหมดนะครับตรงนี้
เดี๋ยวพี่ไม่เห็นถังน้ำมัน
ถัง
มันมันโบอ่ะ
เพิ่งจัดทรงด้วยมันจะมีถัง
อ๋อเพิ่งเห็นลงด้วย
มันจะมีถังข้างในอีกทีนะครับถังเล็กเป็นถังเล็กตัวนี้มันจะครอบไว้เฉยๆใช่ครับ
อืม แต่ถังนี้ซ่อนไว้ข้างในแน่นอน แต่ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ครับประมาณลิตรประมาณลิตรหนึ่ง
เท่าๆกันกับตัวตัวที่แล้ว
ใช่ครับประมาณเท่าๆกันครับตัวนั้นน่าจะลิตรครึ่งมั้ง
พี่ พี่ไปแอบเห็นคอมเมนต์พี่ว่าอาจจะเป็นสายสองทีก็ได้ในในคลิปที่แล้วเขาบอกว่ารถดีๆเอาไปทำเป็นสภาพอะไรก็ไม่รู้
โอ้โหไม่ใช่สองทีแล้วนะนั้นนะ ไม่ใช่สายสองทีแล้วนะนั้นนะ
<laughs> หรือเปล่าบางคนอนุรักษ์นิยมไงอ๋อเออแต่พี่ว่าทรงเนี้ยสวย
ผมขอดูรถเขาก็ได้ถ้าเขาคอมเมนต์อย่างนั้นขอดูรถเขาหน่อย
มันส่งรูปไม่ได้ไง ต่อไปก็ชิวน่าจะชิวเดิมไหม
ชิวเดิมครับตัวนี้
แล้วก็ครับมีน็อตแต่มีแปลกมาตัวหนึ่งนะฮะนี่สอครับเสระดับสั่งการ
ใส่น็อต
<laughs> เฮ้ยบ่อนี้ราคาราคาเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้ถ้าเป็นตัวสล็อตก็หกร้อยห้าสิบครับ
ถ้าไม่สล็อตล่ะ
ถ้าไม่สล็อตห้าร้อยห้าร้อยถ้วนเลย
เออไม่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 รวมส่ง
ไม่รวมครับไม่รวม
อาจารย์แฟตทำอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
คือคือที่ที่ตาตาเป็นอย่างนั้นเพราะว่านั่งสล็อตงาน
ใช่ครับ
ทั้งคืน
ใช่ส่วนมากแกแกพวกแกแกเอาง่ายๆแกเป็นคนละเอียดนะครับ
กว่า เออ
แกจะเก็บงานอยู่แล้วแล้วแกจะให้เสร็จเป็นคันๆไปของแกบางคันก็ลาก
ครับพี่ถามหน่อยดีทำไมช่างส่วนใหญ่ชอบทำงานตอนกลางคืนกันจริงนะ
กลางวันนอนเนี่ยครับ
ก็กลางวันนอนนะช่างช่างมีชื่อเสียงเกือบทุกคนเลยกลางวันเขาจะนอนกันแต่กลางคืนเขาทำงานอ่ะ
<laughs> มัน มันอยู่ที่ว่าเรามีอะไรสำรองไหมครับถ้ามีอะไรสำรองก็คือทำกลางคืนได้มันร้อนนะครับกลางวันเอาง่ายๆอากาศครับ
อ๋อมันเป็นเพราะอากาศ อากาศอากาศ
เหมือนไล่รถไล่อะไรแบบเนี้ยถ้าไล่ตอนกลางวันอากาศร้อนปุ๊บน้ำมันมันจะบางทันที
ครับ ใช่นายเยอะด้วย <laughs> ท่านจะไม่ได้สาระอะไรจากคลิปนี้ <laughs> มีแต่รถสวยๆให้ท่านดูครับเอา ความพิเศษมันอยู่ที่ท่อไว้ออฟนั่งเลย
ครับ
นี่ให้ดูมุมไกลเลยฮะปกติท่อมันจะต้องเอาออกฝั่งฝั่งไหนวะฝั่งขวาตัวเนี้ย
ขวาครับ อันนี้ออกซ้ายครับ
ซ้ายเฉยซ้ายธรรมชาติไหมเนี่ย
อันนี้เขาเขาเรียกเขาเรียกซ้ายตลาดแตก
<laughs> ซ้ายตลาดแตก
ใช่ครับของน้าแดง
ให้ให้คำขยายความหมายของคำว่าซ้ายตลาดแตกหน่อย
มันมันเป็นท่อถ้าว่าเหมือนตัวใหม่ๆเนี่ยเป็นท่อซ้ายตัวแรกเลยครับอันนี้ก็คือรถแรกรถแรกที่ว่าสิผลิตมาของน้าแดงก็คือสิบใบสิบใบแรกที่เป็นท่อซ้าย
ล็อตแรกที่ผลิต อืม อยู่ตรงนี้ด้วย
มาอยู่นี่ใบหนึ่งก็ถ้าว่าพูดแบบขี้โม้ขี้โม้หน่อยก็ใบแรกของภาคใต้ครับ
อ่า ครับ
ใบนี้มาอยู่มาอยู่นี่เพราะว่ามันเป็นตอนนั้นรถแรกสั่งจากช่างหนุ่มหนุ่มทรัพย์เจริญอ่ะ
ครับ
ตอนนั้นน่ะน้าแดงผลิตให้ช่างหนุ่มตอนนั้นผลิตยังผลิตให้ช่างหนุ่มใช้
อ่า
ไม่ไม่ได้ออกจำหน่ายตอนนั้นอ่ะ
ครับผม
ครับก็เลยได้ได้มาใบนี้
ใบแรกในสมุย
ครับเก้าพันกว่าบาทนะ
ใบหนึ่งเนี่ยนะ
ครับ
<laughs> ไม่มีสปอนเซอร์ก็พูดยากนะ
ตอน ตอนนั้นมันมันแรกๆครับมันออกแรกๆด้วยมันก็เลยแพง
สิบ สิบใบนี้ก็เก้าหมื่นแล้วเนาะ
มันออกแรกๆมันก็แพงไม่ออกขวาธรรมดาก็แปดพันแปดพันกว่าแล้วครับ
อยากไปตีท่อขายเองเลย <laughs> หน้าเงินยิ่งไหช่วงนี้ <laughs> วิ่งไหมไม่รู้ สภาพยังไงไม่รู้ <laughs> พูดไปครับสวยครับสวยสวยตรงนี้ก็สมุยเรามีให้ใบเดียวแน่นอนการันตี
ครับ
แต่ภาคใต้ก็ขอดูอีกที
ตอนนี้ตอนตอนนี้อ่ะตอนนี้มีเยอะแล้วครับภาคใต้มีหลายใบแล้วอันนี้ประมาณเกือบเกือบปีแล้วมั้ง
หรือเปล่า มีเยอะแล้วก็อันนี้คือ ที่เราพูดมันคือล็อตแรกที่ออกมา
ล็อตแรกครับล็อตแรกตีสิบสิบใบแรกเลยเอาง่ายๆก็คือสิบใบแรกที่ว่าน้าแดงแกเริ่มตีเป็นท่อซ้ายมา
สมัย อืม ครับ
แต่แต่แต่คือตัวเป็นตัวใหม่นะเป็นตัวตีสี่ตัวใหม่ไม่ใช่ว่าท่อซ้ายมันมีดั้งเดิมมาแล้วแหละเมื่อก่อนอ่ะแต่เป็นท่อซ้ายตัวใหม่ก็คือที่ว่าเขาเพิ่งมาเริ่มฮิตก็คือเนี่ยเป็นเป็นสิบใบแรกล็อตแรกที่มา
อืมอืม ครับ มันได้อารมณ์ความต่างยังไงออฟ
มันได้สวยงามอะครับ
ถ้ามองมองแค่มองคนเล่นสองทีเงี้ยก็คือได้ความสวยงาม
ใช่ครับแล้วก็มันอยู่ที่สเปคด้วยครับ
อืม
สเปคถ้าว่าใส่ซ้ายปุ๊บมันลงกับรถรถวิ่งก็โอเคอยู่ก็ได้อยู่
ก็อารมณ์เหมือนว่าอยากแปลก มันก็ต้องทำให้แตกต่าง
ใช่ครับก็คืออันดับแรกก็คืออยากแปลกเลย
เออ
ได้สวยได้งาม
สวย
ครับ
ไม่เหมือนชาวบ้านเขาขี่ไปคนก็มองว่า
แต่ตอนนี้ตอนนี้มันก็มีหลายแบรนด์นะครับทำท่อซ้ายมา
อืม แต่แต่ก็มีแต่ว่าคนที่ใส่จริงๆอ่ะน้อย
ครับน้อยน้อย
บ้านเรานะเรามองเรามองถึงบ้านเราสมุยบ้านเรา
ครับ ครับ
โอเค ไปดูข้างหลังหน่อยล้อเลอะ
ล้อเป็นยางแข็งครับเป็น slick ตัวนี้
ครับผม
หกสิบทับเจ็ดสิบห้าวีรับเบอร์ตัวนี้
ต้องอย่างสนามแน่นอนเลยทำไมอย่างนี้ละสเตอร์ครับบอกได้เลย
สเตอร์มันแล้วแต่ครับตอนนี้ถ้าเป็นรถแข่งคือแล้วแต่สภาพอากาศแล้วแต่น้ำมันด้วยครับมันหลายอย่างครับคือองค์ประกอบทุกอย่างมันต้องสัมพันธ์กันน้ำมันสเตอร์ไฟสามอย่างนี้คือต้องสัมพันธ์กัน
อืม แล้วณเวลานี้เราบอกได้ไหมว่าเท่าไหร่ข้างหน้าสิบสามแล้วแหละข้างหน้าเห็นสิบสามแล้ว
เวลานี้ ข้างข้างข้างหลังเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าแกไล่เท่าไหร่ไว้เหมือนตั้งแต่สนามที่แล้วครับ
สนิมสนามเนี่ยฮะ <laughs> สนิม
สามสี่ครับข้างหลัง
ประมาณสามสี่นะ
สามสิบสี่เป็นสี่หนึ่งห้าสเตอร์ตัวนี้เป็นสเตอร์เหล็ก
สามสี่สิบสาม โอเค
สี่หนึ่งห้า
โซ่สายเขียวนะครับนั่นเป็น อาร์ เคมั้ง
เส้นนี้ครับตอนนั้นนี่ว่ารถผมได้ซื้อสีเขียวใส่เพราะเส้นนี้เลย
ทำไมอ่ะ
เข้าที่หนึ่งเลยครับ <laughs> ใส่โซ่นี้รถเข้าที่หนึ่ง
ถือเคล็ด
ถือเคล็ด
โอเคครับสวิงงามก็คงนี่มีไล่ด้วยครับไล่เบาไล่เบา
หน้าดำ
นะดำมาทรงนี้แล้วหรือว่าเรามาเจาะเองเนี่ย
เข้ามาอย่างนี้เลยครับ
โอเค
เป็นตัวนี้เป็นเป็นของเซอร์มั้งรู้สึก swing arm มันจะยาวกว่าของเกียร์อาร์อยู่มีเกียร์โยงมีตัวโหลดตัวโหลดเกียร์โยงตัวนี้ครับตัวนี้มันมันจะช่วยขี่ง่ายครับมันจะได้ต่ำกว่านิดนึงเหมือนถ้าถ้าพอรถต่ำปุ๊บทุกอย่างมันต้องต่ำตามไม่งั้นถ้าไม่ต่ำปุ๊บจะอยู่เงี้ยแล้วคนขี่มันจะขี่ยาก
รับ ครับ ถ้าขายาวนี่ไปเลยนะ
ไปเลยครับ
เข่าอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
เข่าอยู่ตรงทางน้ำมันเนี่ย
แล้วก็มีโช้ค
ครับ
แกสซี่ครับตัวปรับ rebound ได้นี่สองพันกว่าบาทสองพันสาม
มันสาม เยี่ยม ทรงสวยงามอ๋อนี่ชุดเฟรมชุดเฟรมนี้ก็คือแบบติดตั้งใหม่สร้างจุดยึดใหม่เหรอ
รอ อ่า
ความที่ว่ามันเตี้ยลง
ยังไงอ่ะมันมันถังเนี่ยก็คือสังเกตง่ายๆครับเนี่ยมันจะครอบเฟรมลงมาแล้ว
ครับ
จะแบะออกนะครอบเฟรมลงมามันมันมันช่วยในการขี่ง่าย
อืม ครับ
อีกอย่างนึงก็คือขี่ง่ายปกติตรงหูเนี่ยมันจะตั้งอยู่ข้างบน
ครับผม
แต่ตอนนี้ก็คือป่าให้เป็นลงมาอยู่ข้างล่างก็ได้ขี่ง่ายครับแล้วก็ชุดเฟรมหน้าอ่าจ้างไงยกยกข้างหน้าจุดยึดใหม่ขึ้นมา
อ่า
ปกติอ่ะมันจะอยู่ต่ำมั้งมันจะชนล้อแล้วมั้งเนี่ยถ้าว่าเป็นปกติอ่ะแกก็เลยยกขึ้นมาสังเกตจากหูเนี่ยครับ
ครับ ครับ อืม
ยกขึ้นมาแล้วก็
ยึดกำหนดกุ้ง
ยึด เวลาวิ่งไม่ครับรัดแน่นกว่านี้
โอเคอันนี้รวมๆเอาไว้
นะครับ
ครับผมเนี่ยฮะดู สุดอีกคันหนึ่งของเกาะเลยฮะสุดจริง ฝั่งนี้เป็นอะไรครับมือคลัตช์
มือคลัตช์เอ็นครับ
เอ็น นะฮะ เอ็น อะไร
เอ็น เอส อาร์
ไม่จะเล่นมุกก็คิดไม่ทันไง
โอ้
ต่อไป
แล้วก็มีสายสายระฆังทอง
ระฆังทองนะฮะทั่วไปโอเค
ครับ แล้วก็มีแผงคอตัวล่างตัวล่างอันนี้สองพันสองพันห้ามั้งครับรู้สึก
ครับผม
มิเนียม
เบาเลยอะ
ครับ
หน้าเบาโอเคนี่มาดูข้างหน้าเลยฮะ
หน้าเป็นปั๊ม เขาเขาเขาเรียกอะไรอ่ะด้วงครับแบมโบ้ด้วงสมัยนู่นเหมือนกันแหละแรกๆที่ว่าแกทำรถมา
ดับเบิล ครับ อืม
มีลวดยึดน็อตไว้
นิดนึง เอาจริงนะ ถ้ามองมันเผินนะมันคือมันเหมือนไอ้นั่นอ่ะ เห็นไหมฮะ ครับตามนั้นต่อไป
แล้วก็มีจาน
เออ
<laughs> มีจานเอ่อ
มองแทบไม่ออกเลยว่าเป็นลวด
จานจานโนวา
ครับผม
จานแท้
อือฮึ
พวกนี้เป็นของแท้รถแข่งต้องใส่ของแท้
แน่นอน
มีดุมดุมแดดหน้าหลัง
ครับ
ข้างหลังเป็นดุมเชื่อมแล้วก็มีมีเอ่อของเอิญมั้งของเอิญมั้งรู้สึกฝาก็มีขอบอาร์กอนขอบจิก
จุกลม เอิญ ครับผมสวยมาก
ตัวนี้ตัวนี้แข็งแรงมากตัวนี้
นะฮะคู่เท่าไหร่ไม่รู้นะ
ล้อครับ
เออ
ล้อล้อผมไม่แน่ใจนะคู่ละพันแปดมั้งรู้สึก
ของอ๊อฟจะแบบแบบนี้ไหมขอบจิกไหม
ของผมไม่ได้ขอบจิกครับตัวนั้นถูกกว่า
สวยสวย
แต่ตัวนี้มันมันถ้าคนรักรถจริงๆอ่ะมันมันมันจะจุกจิกนิดนึง
ครับ
น้ำมันจะอยู่ตรงเนี้ยครับแล้วไม่ไปไหนด้วยนะ <laughs> วิ่งมันก็อยู่อย่างนั้นแหละมันไม่ไปไหน
ไม่ออกด้วย
ไม่ออกด้วย
อยู่ในวงล้อ <laughs> ต่อไปเลยท้ายฮะ
ท้ายก็ทำท้ายเตี้ยครับ
ครับผมเนี่ยทรงมันกำลังมา
ตอนนี้ทำแบบหยาบๆครับตอนนั้น
อืมอืม
กำลังจะไปแข่งก็เลยตัดก็เชื่อมปกติเลยไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้เก็บงานนะนี่
ตอนตอนนี้ออฟรูปรูปแบบของของรถสนามแนวเนี้ยมาอารมณ์คล้ายๆกันหมดไหม
ใช่ครับ
ท้ายตัดโหลดแบบนี้
ใช่ครับ
ลักษณะแบบนี้หมดเลยเหรอส่วนใหญ่
ครับคือว่าเพื่อความเขาเรียกอะไรอ่ะสะดวกไงของตัวขี่อ่ะเขาขี่ง่ายขี่ง่ายมันมันยิ่งต่ำได้ยิ่งดีครับ
อืม ครับ
มันมันแรงกดมันก็เยอะ
แต่แบบเดิมๆที่ที่ใช้แบบในยุคสมัยก่อนเอามาแต่งสวยก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม
มีครับ
อืมแต่ว่าอันนี้ก็เหมือนเพิ่มเขาเรียกอะไรฮะเพิ่มความต่างเข้ามาเป็นสองทีในสไตล์ที่มันดุดันมากขึ้น
ใช่ครับ option ของมันก็ทำให้ขี่ง่ายกว่าเดิม
ครับผมถ้าชอบแบบเดิมๆเนี่ยกับออฟกับชอบตัวเนี้ยตัวไหนไทยเลือกเลือกตัวไหน
ผมชอบตัวนี้ครับ
ตัวนี้นะเพราะอะไร
เพราะของผมรถขี่เล่นผมก็ทำแบบนี้หมดท้ายเตี้ยอะไรเลย
เพราะทรงไหม
ใช่ครับอันดับแรกก็คือทรงมันสวยด้วยทรงสมัยนิยมแล้วก็เราขี่ง่ายด้วยครับ
เพราะทรงด้วย ครับ อืม
เพื่อความปลอดภัยของตัวเราด้วยขี่ง่ายมันก็ปลอดภัย
ครับผม โอเคเครื่องแล้วมั้งมาที่เครื่องฮะบอกเท่าที่บอกได้แล้วกันเพราะว่าช่างไม่อยู่
ครับ เครื่องเป็นตัวนี้ตัวนี้ต่างจากเซอร์ครับตัวนี้เป็นคาบูสามสิบ
ครับ
อันนี้จะลงแข่งในรุ่นลูกห้าเก้าคาบูสามสิบ
ครับผม
หรือภาษาบ้านเราก็คาบูเล็กนะครับ
ครับผม
คาบูเล็กคาบูโตมันจะมีรุ่นอยู่
โอเค
เสื้อก็เป็นเสื้อเงินหนึ่งแปดห้า
ครับเนี่ยฮะ
แยงเองครับช่างก็แยงเอง
พี่ก็แยงเองประจำ
<laughs>
<laughs> ต่อไปฮะ
ก็มีปั๊มปั๊มติ๊กครับ
ครับผม
ปั๊มติ๊ก ตัวนี้เป็นปั๊มติ๊กไฟฟ้ามีหม้อน้ำหม้อน้ำมีเนียมก็มีอะไรในเครื่องครับข้อเหวี่ยงพวกข้อเหวี่ยงพวกเกียร์รถแข่งมันต้องมีหมดทุกอย่างครับครับ
ครับผม หือ ก็ ก็คือเต็มระบบรถแข่งแน่นอนโอเค
ของน่ารวยหมด
ครับผม
ตัวเลขก็เป็นช่างแฟตก็เป็นเป็นในเครื่องครับภายในเครื่องมีเกียร์
ครับ
มีข้อเหวี่ยง
อืม
มี balancer มีอะไรเต็มระบบมาครับข้างใน
ก็
ก็
สเปครถสนาม
ใช่ครับตัวนี้ตัวนี้ทำจากโรงกลึงน่ารวยรวยเจริญยนต์
ก็ไม่ต้อง ที่ที่ไหนอะ
ปิ่นเกล้าครับ
ปิ่นเกล้าครับ
รวยเจริญยนต์ปิ่นเกล้า อาร์ ซี วาย ครับ
ครับ
ตัวเลขอะไรก็เป็นช่างช่างแพทย์แกคิดเองหมด
โอเค
แล้วก็บอกสเปคไปช่างฝั่งนู้นก็ทำส่งมาแล้วก็ประกอบ
ครับไม่มีเครื่องซื้อ
โอ้โหเครื่องซื้อเอาเอาตังค์จากไหนมาซื้อพี่ลูกก็เกือบแสน
<laughs> ไม่รู้
ช่างซื้ออะ
นี่ถ้าคนอยากได้สเปคสนามแบบนี้ก็ก็ทักแชทช่างแฟตมาได้
ได้ครับ
หรือจะถ้าจะปรึกษาเรื่องงบประมาณก็มาที่เสได้
ได้ครับ ปรึกษาผมได้ครับเรื่องงบอะ
ครับ ครับผม
เพราะว่าบางทีช่างแกไม่ค่อยได้ตอบอะครับแกทำงาน
ใช่เมื่อกี้ก็ยังยุ่งอยู่ครับ
เรื่องงบเรื่องอะไรแต่ถ้าว่าตกลงคุยราคากับผมจบแล้วปุ๊บ จะทำปุ๊บทักหาแกได้เลย
ครับ
รถสนามมัน option มันมีไม่เยอะ
แต่เตี้ยเตี้ยเตี้ยจริงทีนี้ออฟนั่งให้ดูหน่อยได้ไหม
ครับ ได้ครับ
สักทีต้องช่วยไหม
ไม่เป็นไรครับ
นี่ โอ้โหนี่ขนาดยังไม่นั่งนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชิดเลยเหรอ
ถ้าในสนามอันนี้มันเป็นพื้นมันไม่เรียบไหมครับ
เออ
ในใน สองนิ้วแย่ไม่ได้ครับ
ลองลองนั่งเต็มนี้นั่งเต็มฮึบแน่ มันก็จะเหลือประมาณครึ่งของปลายหญ้าอยู่ <laughs> โอ้
มันมัน
เดี๋ยวถ้าสนามพื้นมันไม่เรียบจ๋าเลยอะทำไงอะ ท่อไปนะอย่างเงี้ย
ไปเลยครับ
อุบัติเหตุเกิดนะเนี่ย
ไม่บางทีตัวขี่ขี่เวลายกล้อปุ๊บเวลาท่อมันกระแทกก็บางทีก็ไปเหมือนกันครับยุบเหมือนกันครับ
ยุบเหมือนกันใช่ไหม โอเคไม่เสียหลักไม่เสียอะไร
ไม่ครับ ตัวขี่เขามีประสบการณ์อยู่แล้ว
เขาเก่งอยู่แล้วเนาะ เอาสุดท้ายแล้ว ฝากอะไรดี ฝากเบาะเอาเนี่ยเบาะดีกว่า
เป็ด เบาะ
ใครสนใจ
สั่งได้ครับ
สั่งได้
ทั้งทั้งผมทั้งช่างเลยครับ
ครับผมก็
แล้วก็มีทีมงานมีโกคิด ตอนนี้เป็นเป็นพระแล้วครับพระคริสต์ตอนนี้พระแกบวชอยู่แล้วก็มีเต้ยครับเต้ยบ้านสักลาย
พระแล้วเป็นพระแล้ว ครับผม ครับผม
ที่เคยออกวิกเตอร์ไปมันก่อน
พี่อยากไปเป็นลูกมือมากเลย <laughs> สุดมากเลยเนี่ยครับทักแชทได้บอกอย่างนี้
ครับ
กระแสมันกำลังมาคือรถพวกนี้
แผงคอก็แผงคอก็สั่งได้ครับ
ครับผม คือรถพวกนี้มันมันวิ่งในท้องถนนไม่ได้มันเป็นรถสนามนะฮะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะ
ใช่ครับ
ทำทำรถสนามจะทำทรงแบบไหนก็เรื่องของกูอะไรเงี้ยทำอะไรก็ได้อะไรเงี้ย
ใช่ครับ มันไม่จำเป็นต้องใช้ option เยอะพวกนี้อันไหนจำเป็นก็ใส่ไปอันไหนไม่จำเป็นก็
ใช่ ฮะ คือไม่จำเป็นต้องคงสภาพเดิม
ใช่ครับ
อ่าฮะ เนี่ยครับ ปกติเราจะฟังเสียงท่อฝั่งโน้นน่ะ
ใช่
ทีนี้เรามาฟังเสียงนี้แต่ฟังไม่ได้นะฮะ
ฟังไม่ได้ครับวันนี้รถรถ
<laughs> เพราะว่าอะไรรู้ไหม
รถยังไม่ได้ปรับเซ็ตน้ำมันนะหลายหลายอย่างครับ
ครับผม แต่ถ่ายให้ได้ชม
ใช่ครับ
แต่เสียงหวานแน่นอนครับ
บี บี เอส
บี บี เอส
ครับ
การันตีแล้วรถสนามการันตีครับผมโอเคออฟฝาก Facebook เลยฮะตรงนี้เลย
นี่ครับ
ครับ เสออฟระดับสั่งการ
ไม่ใช่ครับ
ฮะ
ผมเปลี่ยนชื่อเฟซใหม่แล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ
<laughs> ไม่ไหวชื่อนั้นตำรวจตามเกือบตาย
เอาว่าไงฮะ
คนดีคนดีครับ
ฮะ
คนดีสองครั้ง
คนดีและคนดีจากระดับสั่งการ
ครับ
<laughs> เปลี่ยนใจมาเป็นคนดี
ใช่ครับ
<laughs> เพื่ออะไรวะ อ๋อสร้างภาพว่าเอ่อใครที่ตามอยู่อะไรเงี้ยผมเป็นคนดีแล้วนะอ๋อ
โอ้ยไม่ใช่สร้างภาพเลยพี่
แล้วก็ Facebook ของร้านช่างแฟตนะครับ
<laughs> ช่าง
Junior Racing
จูเนียร์เรซซิ่งครับ
ตรงนี้ครับเข้าไปติดตามได้ถ้าใครอยากได้เบาะแบบนี้ช่างแฟตนั่ง <laughs> นั่งกึ่งทั้งคืน <laughs> จนไม่ได้นอนเนี่ยอยู่ข้างหลังอยากเห็นหน้าไหมฮะ <laughs> ไปแล้ว <laughs> นี่ช่างแฟด <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสิเอาไม่ได้ออกคลิปหรอกฝากเนื้อฝากตัวหน่อยฮะ
ฝากร้านครับฝากผลงาน
ครับ ฝากร้านผมงาน
ครับผม
ก็เนี่ยตอนนี้กระแสแรงก็ทำตัวนี้อยู่ส่งกันไม่หวาดไม่ไหวเลยเป็นมัดๆเลย <laughs> เนี่ยมันรับมุกอีก
มัดบ่อ
<laughs> มัดบ่อมัดบ่อโอเคครับออฟขอบคุณมากสำหรับเวลาวันนี้ขอบคุณครับฝากกดไลค์ก็แชร์ด้วยครับ S Moto Thailand ครับอยู่กับคนดีคนดี <laughs> ระดับสั่งการเอาไหม <laughs> แล้วก็ เค อาร์ สนามคันนี้ครับ สุดจริงพี่น้องสวัสดีครับ